ไม่มีเวลาที่จะตามข้อมูลข่าวสาร นึกภาพในอดีตว่าก่อนหน้านี้ไม่นานมีผู้รู้ครูอาจารย์บางคนพยายามที่จะแบ่งเกรดโต๊ะครู อาจารย์ลุ่มแม่น้ำนาย อาจารย์ลุ่มแม่น้ำคงคา อาจารย์ที่ไม่จบประเทศไหนเลยจบในไทยอาจารย์ลุ่มเจ้าพระยา ผมก็บอกว่าถ้าครูบาอาจารย์ยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ ยังแบ่งเกรดแบ่งระดับแบ่งชั้นอยู่น่ะแล้วจะสอนให้ชาวบ้านเขาได้ มีความรักความสามัคคีกันยังไงอ่ะกับตัวเองยังแบ่งสถานะแบ่งเกรด นั่นมันคือความเลอะเทอะอ๋อพอวันนี้มาใหม่อีกเหรอ แสดงว่าคนที่พูดนี่จบสูงสิ
โอ้จบนู่น
เจ้าของวาทะนี้คงจบด็อกเตอร์ดาวอังคารเนาะอเลมสูงสุดนะ
แล้วตอนนี้เห็นว่าเดี๋ยว
คำพูดเพื่อที่จะ แสดงความเยาะเย้ยถากถางบุคคลอื่น เพื่อให้คนอื่นได้ดูต่ำต้อยและตัวเองดูดีขึ้น นี่คือพฤติกรรมของอิบลิส ไม่น่าจะอยู่ในตัวตนของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ไม่น่าจะหลุดออกมาจากคนที่เป็นครูบาอาจารย์ พี่น้องไปดู ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าให้ฟังในอัลกุรอานอิบลิสรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตนเองถือว่าตนเองนั้นเหนือกว่าดีกว่าอาดัม เวลาอัลลอฮ์ใช้อุสยูดูลิอาดัมะ จงสุญูดต่ออาดัมสั่ง สุญูดกันหมดฟะซะญะดูอิลลาอิบลิสนอกจากอิบลิส อัลลอฮ์ก็ถาม มามานะอะกะอัลลาตัสยุดอะไรที่มาห้ามเจ้าที่ไม่ให้เจ้าสุญูดล่ะ อะไรมันเพราะอะไรอิซอามัรตุกะทั้งที่ข้าใช้เจ้าเนี่ยแต่อะไรที่มันห้ามเจ้ามันขวางเจ้าล่ะอิบลิสว่าไงอานะค็อยรุมมินฮุฉันดีกว่าเขาแปลว่ามันว่าตัวมันเองอ่ะดีกว่าอาดัม มันไม่น่าจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ ในหมู่ครูบาอาจารย์ ผมเองแม้ว่าจะเขายกให้เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการที่นี่ ด้วยความที่อาวุโสกว่าเขาอะนะ แต่เราก็ไม่เคยถือศักดิ์ถือเพราะวิทยากรที่จบมาใหม่บางคน รุ่นลูก บางคนประกาศบอกว่าฟังอาจารย์วริศบรรยายตั้งแต่นอนหนุนตักมะ ฟังอาจารย์วริศบรรยายวันดีคืนดีมานั่งบรรยายด้วยกัน แต่ผมไม่เคยถือว่าเอ้ยข้าระดับนี้ว่าเองระดับนู้นเปล่าเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเราถือว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมงาน ไม่ได้เคยถือยศถืออย่างปัญหาก็คือว่า เขามีความสามารถที่จะสอนคนให้เข้าใจศาสนาได้ไหม สามารถที่จะพูดอิสลามให้เป็นอิสลามได้ไหม พูดตรงหรือเปล่า ไม่ว่าจะจบจากไหน มาร่วมงาน มาเป็นกำลังในการปกป้องสัจธรรมอย่าง สัจธรรมอิสลาม ทำไม ผมเคยถามว่า ไอ้ใบปริญญาที่ได้กันมาเนี่ย มันรับรองถึงว่าคนนี้อีหม่านแล้วหรือใบปริญญามันรับรองว่าได้สวรรค์แล้ว ประกาศมาสิว่าเป็นชาวสวรรค์แล้วเป็นมะซูมแล้ว หรือไปจบที่ไหนจะได้สวรรค์ส่งลูกส่งหลานไปเรียนกันบ้าง มันอะไรล่ะภูมิใจกันนักกันหนากับไอ้วุฒิกับไอ้ปริญญา ถามจริงๆในบ้านในเมืองเราเนี่ย ยกมือขึ้นซิว่าใครเป็นมุฟัสซิร อะไรล่ะมุฟัสซิร นักอธิบายอัลกุรอาน มุฟัสซิรีนมุฟัสซิรูนน่ะ ไม่ต้องเอาหลายคนเอาคนเดียวมุฟัสซิรในบ้านในเมืองเราเนี่ยใครมีความรู้ความสามารถเป็นมุฟัสซิรบ้างบอกหน่อย สอนตั้งแต่หัวดำยันหัวงอกแล้วยังไม่เห็นสักคนหนึ่ง ใครว่าที่มันอาเลมจัดขนาดนั้นน่ะว่าสิ ประกาศที่เราจะได้รู้ จะได้ไปขออินมูจะได้ไปสอบถาม ใครในบ้านในเมืองเราที่เป็นมุฮัดดิส มุฮัดดิซีนมุฮัดดิซูนนักอธิบายกุรอานไม่ต้องเอาหลายคนเอาคนเดียว นักอธิบายหะดีษอธิบายหะดีษนักหะดีษขอสักคนเดียว ยังไม่เห็นสักตัวเลย มาตีปีกเก่งกล้าขาแข็ง แล้วที่มีอยู่ล่ะ ที่เรียกบรรดาผู้รู้ครูอาจารย์น่ะเอาเขาคือใครอ่ะ เขาคือผู้ที่อ่านจากบรรดามุฟัสซิร เขาคือผู้ที่อ่านจากบรรดามุฮัดดิสเขาคือผู้ที่อ่านจากตำรับตำราของอุลามะเอามาแปลเอามาถ่ายทอด สามารถที่จะตัฟซีรเองได้ไหม สามารถที่จะอธิบายหะดีษเองได้ไหม เป็นอุลามะเก่งกล้าสามารถขนาดนั้นขอสักคนหนึ่งในเมืองไทย คุยจังเลยนะใคร วะ มันจบดาวอังคารมาไง อัลลอฮ์ถ้าผู้รู้ดูถูกเหยียดหยามเยาะเย้ยถากถางกันเองแล้วก็มันอะไรจะเหลืออะไรจะสอนใคร วันนี้พี่น้องพิจารณาได้นี่ วันนี้ใครสอนศาสนาด้วยหลักการของศาสนาด้วยสัจธรรม มันแปลก เวลาที่เราพูดเรื่องชีอะห์ ถ้าชีอะห์เขาร้อนรน เราก็เข้าใจได้ เพราะเราพูดเรื่องชีอะห์ชีอะห์มันร้อนเข้าใจได้ไหมเข้าใจได้แต่เวลาเราพูดเรื่องชีอะห์คนที่ไม่ได้เป็นชีอะห์กลับร้อนมึงเป็นอะไรวะ ถามดังๆมึงเป็นอะไร ทำไมอ่ะมึงร้อนทำไมอ่ะ เฮ้ยออกมาขวางทำไมออกมาตัดขาทำไม ออกมาเอาตีนราน้ำ เอาเท้าราน้ำทำไมเพราะอะไรเพื่ออะไร มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ พี่น้องรู้ไหม หรือว่าตะชัยวะ ตะชัยวะแปลว่า ฝักใฝ่ชีอะห์เชียร์ชีอะห์ ก็มีผู้รู้ครูอาจารย์ของเราบางคนนี่ ที่ทำให้สังคมซุนนะห์มันปั่นป่วนด้วยการ